สวัสดีวันนี้พบกับมนกับวิธีการแก้ปัญหาเชือกกางเกงหลุดลุ่ยพร้อมทั้งวิธีการร้อยเชือกกางเกงแบบง่ายๆ ก่อนรับชมฝากกดติดตามขั้นตอนวิธีการใช้ปากกาแค่แท่งเดียวทุกคน แนะนำเป็นปากกาแบบมีฝา เมื่อได้มาแล้วก็นำไปจิ้มบริเวณชายเชือกที่หลุดออกมาจากกางเกงแล้วใส่ไปในฝาให้เหลือชายเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่ได้แบบนี้ก็นำไปสอดตรงรูกางเกงที่มีเลย เห็นไหมล่ะว่าง่าย ร้อยจนกระทั่งครบรอบเลยค่ะทุกคน ทำแบบง่ายๆแบบนี้เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ดึงเชือกให้เสมอเท่ากันจัดกางเกงให้สวย มาได้วิธีการร้อยเชือกง่ายๆเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็วิธีการแก้ไม่ให้เชือกกางเกงหลุดอีกต่อไป หมดปัญหาแบบครั้งเดียวจบเลย ขั้นตอนวิธีการเราจะผูกเงื่อนง่ายๆทั้งสองฝั่งของปลายเชือก โดยใช้ปลายเชือกวัด และผูกเงื่อนหัวล้านชนกันโดยวิธีการเห็นตามคลิปเลยค่ะ สอดร้อยตามมือกลับ แล้วสอดกลับมาดึงให้แน่นทำแบบนี้ทั้งสองฝั่ง เมื่อได้แบบนี้แล้วดึงหัวเชือกให้ชิดกัน เท่านี้ก็จะไม่มีการหลุดลุ่ยของเชือกออกจากกางเกง ถ้าเห็นว่าชอบง่ายและดีฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะคะ